สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวราศีมังกรเรามาฟังกันค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมหรือ 1-15 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2568 ช่วงนี้การงานการเงินความรักและสุขภาพของท่านเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะจะมีข่าวดีมีโชคมีลาภเกิดขึ้นหรือไม่ เอาละค่ะเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะทำงานเก่งนะเป็นคนที่จัดการกับงานตัวเองได้ดีพอสมควรระมัดระวังการทำงานพอสมควรนะคะคือพูดง่ายๆมักจะวางแผนการทำงาน ไม่ค่อยที่จะคือท่านจะเป็นคนที่ระมัดระวัง ละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะเป็นคนที่ไม่ประมาทใช้คำนี้ก็ได้ วางแผนการทำงานได้ดีเยี่ยมเลยล่ะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ และรัดกุมพอสมควรนะคะค่อนข้างที่จะระวังเกี่ยวกับการทำงานไม่ค่อยจะไว้ใจใครง่ายๆเป็นคนที่ จริงจังต่อการทำงานอารมณ์เบื่อท้อแท้สิ้นหวังไม่ค่อยจะมีมานะ ไม่ค่อยจะ คือพูดได้ง่ายถ้ามีปัญหาไม่กลัวอึดถึกทน ฉันพร้อมที่จะฝ่าฟัน ไม่กลัวต่อ ปัญหาที่เข้ามานะคะพร้อมสู้พร้อมลุย ท่านจะได้ รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานค่ะเป็นคนที่คาดหวังสิ่งใดมักจะประสบความสำเร็จนะคะความหวังใหม่ๆจะเกิดขึ้นบางท่านถึงขั้นที่ว่างานทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงนะ ช่วงนี้ถ้าท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตาม ทำให้เต็มที่นะคะเพราะว่างานที่ท่านทำอยู่นั้นจะทำให้คนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือสายงานที่ท่านทำคนจะชื่นชมและจับจ้องมาที่ตัวท่านค่ะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการแก้ไขปัญหานะคะท่านใดที่เป็นนักวางแผนบอกได้เลยว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะคะพ่อค้าแม่ขายการทำงานมีข่าวดีนะคะค้าขายมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษอาจจะได้จากลูกค้ารายเก่าหรืออาจจะได้ออเดอร์พิเศษจากลูกค้ารายใหม่ก็เป็นไปได้มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นสำหรับท่านในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะแต่จะเหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องทำงานเองลุยงานเองเท่านั้นจึงจะประสบความสำเร็จพึ่งพาใครไม่ค่อยได้คือพูดง่ายๆงานบางอย่างมันยากเกินกว่าที่ท่านจะมอบหมายงานให้ใครทำนะคะส่งผลให้ท่านนั้น ลุยเองทำเองมักจะสำเร็จกว่าถ้ามีลูกน้องบริวารยังคงพอพึ่งพาอาศัยได้แต่ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องใช้ไว้วานใครให้ท่านเลือกนิดนึงเลือกดูคนที่เฉลียวฉลาดสามารถ แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้นะคะคือพูดง่ายๆถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขาสามารถตัดสินใจแทนท่านได้ให้เลือกคนนิดนึงนะคะการทำงานของท่านมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะได้ลงมือทำนะคะแต่จะเหนื่อยหน่อยนะเพราะจะต้องรับผิดชอบอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้แต่โดยภาพรวมและการงานถือว่าโดดเด่นพอสมควรคนจะชื่นชมและพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆเกี่ยวกับการทำงานด้วยนะคะ ด้านการเงินของท่านเป็นยังไงกันบ้างในรอบครึ่งเดือนแรกนี้ การเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวราศีมังกรไม่น่าเป็นห่วงนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นมีดวงได้เงินพิเศษถ้าคาดหวังเงินจากส่วนใดโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้มามีโชคลาภจากการเดินทางและการพูดคุยนะคะฉะนั้นถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ลงมือทำได้เลยค่ะท่านจะได้รับข่าวดีคาดหวังเงิน คาดหวังเงิน คาดหวังงานมักจะได้มานะคะมีคนคอยช่วยเหลือนะ มีดวงได้เงินพิเศษ ท่านใดที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปรายได้ของท่านเข้ามาดีพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ผลกำไรพิเศษด้วยนะคะค้าขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดท่านใดที่ ใช้สติปัญญาในการทำมาหากินนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นแม้แต่การเงินติดขัดมีปัญหาท่านก็มักจะแก้ไขได้นะคะรับมือกับเรื่องราวต่างๆในเรื่องเงินเงินทองทองได้ดีพอสมควรหากที่ผ่านมาการเงินของท่านชักหน้าไม่ถึงหลังในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่า ท่านนะคะหมุนเงินได้คล่องขึ้นจะมีรายรับพิเศษพิเศษเข้ามานะคะ คือพูดได้ง่ายเงินเข้ามามากกว่าปกติที่ท่าน เคยได้ นะคะอาจจะได้จากงานพิเศษมีคนช่วยเหลือหรือท่านค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานด้านการลงทุนนะคะส่งผลให้มีรายรับพิเศษเข้ามามีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆนะคะได้มาแบบแปลกๆได้มาแบบงงๆแต่ว่า จะได้จากความสามารถของท่านเองนะ บางครั้งรายรับบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาแต่จะมาจากงานมาจากความสามารถนะคะไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงดได้งดนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกให้ท่านโฟกัสเรื่องการหาเงินด้วยความสามารถด้วยการทำงานนะคะค่าใช้จ่ายจะหมดเงินไปกับการ เดินทางการติดต่อผู้คนได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรท่านจะได้นะคะจะมีของชิ้นใหม่ๆเพิ่มขึ้นเพิ่มเข้ามาในบ้านอาจจะเป็นของใช้ส่วนตัวหรืออาจจะเป็นของใช้ภายในบ้านก็ได้นะคะค่าใช้จ่ายยังคงเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจ่ายได้นะคะยังไม่มีรายจ่ายจำนวนเยอะๆเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้หมุนเงินได้คล่องค่ะถ้าติดขัดมีปัญหาจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงระยะเวลานี้ความรักในคนโสดช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านนะคะ โอ้ความรักในคนโสดนี่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจริงจังกับงานมากกว่าเรียกได้ว่ารักไม่ยุ่งมุ่งแต่ทำงานและการศึกษานะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วก็เป็นความรักที่คือพูดได้ง่ายนะคะช่วงนี้ท่านและคู่ครองพูดคุยกันน้อยลงเพราะว่าต่างคนต่างก็ยุ่งเรื่องส่วนตัวทำงานหนักทั้งคู่ ออกบ้านไม่ตรงคือ เข้าบ้านไม่ตรงเวลานะคะท่านหลับคู่ครองกลับบ้านอะไรประมาณนั้นหรือท่านยังไม่ตื่นคู่ครองออกบ้านอะไรประมาณนี้นะคะเวลาไม่ตรงกันแต่ก็เป็นข้อดีนะคะเพราะว่าเป็นการที่ยุ่งยุ่งดีแล้วเพราะว่าใกล้กันทีไรมักจะมีเรื่องงอนกันทุกทีนะคะชาว ราศีมังกรเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะแต่มักจะได้คู่ครองที่เป็นห่วงและจู้จี้จุกจิกนะคะคือสิ่งที่เขาจู้จี้จุกจิกก็เพราะว่าเขาเป็นห่วงท่านนั่นแหละนะ อยู่ห่างๆกันดีละ ด้านสุขภาพของท่านในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะสุขภาพช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านจะต้องพักผ่อนเยอะๆนะดูแลสุขภาพให้ดีๆเพราะหนึ่งท่านทำงานหนักพักผ่อนน้อยไม่ค่อยจะคือพูดได้ง่ายบ้างานแต่งกับงานหรือไม่ก็มีเรื่องให้ทำอยู่ตลอดเวลาส่งผลให้ท่านเป็นคนที่พักผ่อนน้อยระวังอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะหรือไม่ก็หลับๆตื่นๆเนื่องจากว่าความเครียดสะสมใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาหรือบางครั้งนะคะ ระมัดระวังนิดนึงก็คือว่าอาการวูบบ้านหมุนนะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ